ครับขอกราบสวัสดีนะครับพี่ๆนะครับคนรักพระเครื่องทุกท่านเลยนะฮะ วันนี้นะครับพบผมนะกับช่องคนรักพระเครื่องเหมือนเดิมนะทางเพจของเรานะฮะคนรักพระเครื่องนะครับพี่ๆนะวันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันนะครับวันนี้ก็เป็นชุดนะครับเป็นชุดสร้อยนะครับเป็นชุดสร้อยนะครับไม่ว่าจะเป็นพระปิดตานะครับพระสมเด็จสวยๆเลยนะฮะผมได้มา4ชุดนะฮะ4ชุดเลยนะครับก็เป็นพระก็เป็นของผมเก็บสะสมด้วยนะมาแบ่งปันกันเนาะนะครับใครอยากได้นะผมว่าเก็บไว้เลี่ยมขึ้นคอนะครับเดินแบบว่าเอ็กอาร์ตได้เลยนะฮะ อันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่ใช่ทองแท้นะครับพี่ๆนะครับเป็นเลี่ยมทองไมคอนนะครับนี่ผมให้ดูนะฮะนี่ เป็นเลี่ยมทองไมคอนสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับนี่เลี่ยมทองไมคอนสวยๆเลยนะฮะเห็นไหมครับด้านในก็จะเป็นทองแบบว่าทองชุบนะเป็นทองชุบนะไม่ลอกไม่ดำนะครับนี่เลยจำนำไม่ได้นะฮะนี่นะฮะเห็นไหมครับสวยมากนะเอาไปใส่แบบสวยๆได้เลยนะครับพี่ๆนะครับชุดนี้ชุดสร้อยนะฮะผมขอชุดละ 2,000 บาทนะถ้าใครสนใจนะครับแบบนี้นะใครสนใจนะฮะอ่ะเดี๋ยวก่อนไปชมรายการแรกนะขอฝากช่องทางการติดต่อก่อนแล้วกันนะครับนี่เลยนะฮะช่องคนรักพระเครื่องนะครับสนใจติดต่อนะฮะ ID Line 0972062344 นะฮะหรือโทรเข้ามาที่091นะครับ752และ1784นะฮะมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านถึงหน้าบ้านเลยนะครับทางไปรษณีย์ไทยเนาะนับชุดนี้นะเป็นชุดเรียกน้ำย่อยก่อนแล้วกัน <coughs> นะครับผมเก็บไปเยอะมากนะฮะ ผมได้แบบนี้นะก็ได้แบบนี้มาหลายชุดเหมือนกันนะครับก็เป็นลังเก็บเก่าที่ได้มานะฮะเอาเป็นชุดเรียกน้ำย่อยก่อนแล้วกันนะพี่นะครับเดี๋ยวว่างๆผมจะเอามาให้ชมกันอีกนะครับเอาไปชมกัน4ชุดก่อนชุดสวยนะชุดพร้อมของใช้เลยวันนี้นะชุดดีที่เด็ดนะชุดแบบออกงานนะชุดออกงานนะง่ายๆเลยนะครับช่องทางติดต่อนะผมให้ไปแล้วนะครับเมื่อกี้นี้นะครับเดี๋ยวชมองค์แรกก่อนแล้วกันนะครับ อะไรกันดีอะไรกันดีนะฮะเดี๋ยวชมองค์นี้ดีกว่านี่ นะชมพระปิดตาก่อนดีกว่ามา นะฮะพระปิดตาก่อนดีกว่ามีกี่องค์เนี่ยเดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่งนะ พระปิดตาไม่แน่ใจว่ามีกี่องค์เนี่ยนะเดี๋ยวผมนับแป๊บหนึ่งนะฮะ เป็นพระสวยทุกองค์นะครับพี่ๆนะครับพระปิดตานะฮะนี่ นะครับนี่นะฮะ2 4 6 8 10 12 14 15องค์นะ15องค์ต้องบอกเลยว่า <coughs> ไอชุดเนี้ยผมไม่ได้มานานแล้วพี่นะเดี๋ยวผมเอานี้ออกก่อนแล้วกันเนาะเอาชุดสมเด็จออกก่อนแล้วกันนะ ไอชุดเนี้ย ผมไม่ได้มานานแล้วพี่นี่ นะฮะ ชุดนี้ผมไม่ได้มานานแล้วเป็นชุดพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วเครือวันนะครับพี่ๆเห็นไหมครับนี่ผมส่องให้ชมส่องให้ชม นะฮะยามเย็นนะครับพี่ๆนะยามเย็นนะฮะพี่ๆเห็นไหมครับนี่ สวยมากๆนะครับพี่ๆต้องบอกเลยสวยมากๆนะครับนี่ นะฮะประมาณนี้ครับด้านหลังก็เป็นหลังแบบนะครับเป็นหลังแบบนะเนื้อฉ่ำๆมีทั้งหมด15องค์นะฮะมีทั้งหมด15องค์นะฮะชุดนี้ใครได้ไปผมบอกเลยว่าสุดจะคุ้มมาก นะสุดจะคุ้มมากนานๆได้เจอทีนะเป็นพิมพ์ใหญ่ทั้งหมดเลยนะฮะ นี่นะครับ นี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่มี15องค์โคตรคุ้มเลยนะถ้าขายองค์ละพันเนี่ยตก 15,000 ชุดนี้เอา 5,000 บาทนะฮะชุดนี้เอา 5,000 บาทนะฮะนี่นะชมนี่ครับองค์ที่หนึ่งเลยองค์พระประธานเลยมานี่เห็นไหมครับนี่สวยมากเลยนะเห็นไหมครับ นะครับเนื้อหาแบบแจ่มๆนะครับเป็นคุกลักนะเขาเรียกว่าเป็นคุกลักแล้วก็ <coughs> มีการปิดทองนะมีการปิดทองเห็นไหมพี่ สวยมากๆนะครับสวยมากๆนะครับรายการนี้ต้องบอกเลยว่าโคตรจะสวยนะเห็นไหมครับด้านหลังเป็นหลังแบบนะฮะพี่ๆนะหลังแบบมี15องค์นะฮะนี่ผมให้ชมกันชัดๆเลย นะครับมี15องค์นะฮะนี่เห็นไหมครับ เดิมๆนะด้านหลังก่อนแล้วกันนะครับนี่ชมหลังแบบกันไปก่อนเพลินๆนะ <coughs> นะครับชมกันเพลินๆได้นะไม่ว่ากันนะครับใครสนใจเห็นไหมครับนี่ นะฮะนี่นะครับเดิมๆเลยนะครับเดิมๆนะฮะนี่ นะครับแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวชมด้านหน้ากันนะครับด้านหน้า นี่ครับด้านหน้าเห็นไหมครับด้านหน้า นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เหมือนกันทุกองค์นะครับพิมพ์ใหญ่เหมือนกันทุกองค์นะฮะเห็นไหมครับนี่สวยมากนะสวยมากนะเป็นชุดสร้อยนะเป็นชุดสร้อยต้องบอกเป็นชุดสร้อยเห็นไหมพี่นี่ประมาณนี้ นะประมาณนี้ก็ไม่ยาวมากนะครับขนาดสวมคอได้ ขนาดสวมคอได้นะครับนี่พี่ๆนะแบบนี้นะ แบบนี้นะผมเอา 5,000 บาทนะครับสำหรับชุดสร้อยชุดนี้นะเป็นชุดสร้อยพระปิดตานะครับหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับพี่ๆนะพระสวยแน่แน่นอนนะถ้าใครเคยได้เช่ากับผมไว้เนี่ยนะครับจะรู้กันดีว่าพระสวยนะฮะ นะครับเดี๋ยวมาชุดนี้กันนะครับนี่พระสมเด็จนะฮะ นะครับวางแบบให้สวยๆแล้วกันนี่ประมาณนี้แล้วกันเนาะ นะครับเดี๋ยวชมอันแรกก่อนแล้วกันมานี่อันแรกนะครับจะเป็นแบบเป็นคล้ายๆเหมือนสร้อยเลสนะเป็นสร้อยแบบเลสนะ เลสอิตาลีเลยแต่สวยมากนะครับนี่นะครับพระสมเด็จสวยมากนะครับเนื้อหานี่แตกรายงานเลยนะครับพระปิดตาเนี่ยผมขอราคาชุดนี้นะครับ15องค์ขอ 5,000 บาทนะครับ5ใบเทา 5,000 บาทนะฮะนะครับใครสนใจนะครับ FC นะครับเดี๋ยวผมให้ชมองค์นี้ก่อนแล้วกันมานี่เดี๋ยวผมขยายหน้าจอให้ซูมให้ชัดๆเลย นะครับนี่มา <coughs> นะครับเนื้อหาสวยมากนะครับต้องบอกเนื้อหาสวยมากนะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เกียรติทะลุซุ้มนะฮะ พี่ดูเนื้อหาก่อนนะ 2,000 นะครับชุดนี้ไม่แพงนะครับต้องบอกไม่แพง นะครับนี่นะครับชุดพร้อมคล้องขึ้นคอเลยนะพร้อมออกงานง่ายๆเลยนะพร้อมใช้พุทธคุณ <coughs> นะครับนี่ นะครับนานๆได้สักทีนะครับใครเห็นแล้วรีบจับจองเลยนะไม่ซื้อวันนี้วันหน้าไม่มีแล้วนะครับ ไม่ซื้อวันนี้วันหน้าไม่มีแล้วนะต้องบอกเลยนะเห็นไหมครับนี่ร่องรอยการแตกลายงาโอ้โหสวยมากๆนะครับเป็นอายุของพระเลยนะครับพี่ๆนะองค์ที่หนึ่งนะครับเกศทะลุซุ้มขึ้นไปเลยนะครับพี่ๆนะครับพระสวยเดิมมากๆเลยนะครับก็สร้อยก็ขนาดคล้องคอได้พอดีนะฮะนี่ด้านหลังนะผมให้ชมด้านหลังกันนะเลี่ยมกรอบทองไมคอนมาเห็นไหมครับด้านหลังเห็นไหมพี่เห็นเนื้อหาไหมครับพี่ๆเพื่อนๆพี่เห็นเนื้อหาไหมครับชุดนี้ 2,000 บาทโคตรจะคุ้มพี่ๆนะครับชุดนี้ 2,000 บาทโคตรจะคุ้มนะฮะเป็นพระที่เดิมสวยมากๆนะครับพี่ๆนะชุดนี้นะฮะ 2,000 บาทนะครับพร้อมออกงานเลยนะของแบบเท่ๆได้เลยนะโชว์เพื่อนโชว์นะครับโชว์คนข้างบ้านได้เลยนะต้องบอกเลยนะครับนี่แบบนี้นะครับใส่เดินแอคอาร์ตได้เลยนะฮะแบบนี้ นะเป็นกรอบทองไมคอนนะครับพี่ๆเห็นไหมครับนี่นะครับเป็นพระสมเด็จนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เนื้อหาสวยมากนะครับองค์ที่หนึ่งนะเลี่ยมกรอบทองไมคอนนะครับขนาดไม่แบบไม่เขาเรียกว่าไม่อะไรนะ <coughs> ไม่หนักมาก <coughs> ไม่หนักมากในสร้อยก็ขนาดประมาณนี้นะครับผมว่ากลัวออกจากกล่องมาแล้ว <laughs> ใส่กลับมาเหมือนเดิมไม่ได้นี่เห็นไหมครับนี่แบบนี้สร้อยก็ขนาดประมาณนี้นะอันนี้เป็นสร้อยไม่ใช่ทองแท้นะเป็นสร้อยชุบทองนะเป็นสร้อยชุบนะครับแบบนี้เลยแล้วสร้อยนี้ก็มี400-500แล้วนะแบบนี้นะสร้อยเนี่ย400-500มีแน่นอนนะถ้าซื้อใหม่ก็มี400-500นะเหมือนแบบเป็นสแตนเลสนะเป็นเลสนะเป็นเลส ชุบทองแบบนี้นะครับของจริงๆนะไม่มีใครรู้หรอกพี่นะไม่มีใครรู้ว่าเป็นทองหรือไม่ใช่ทองเนี่ยนะครับนะฮะพี่ๆนะ ลูกค้าโทรเข้ามาสักครู่ค่อยโทรกลับแล้วกันเนี่ยเห็นไหมสวยมากๆพี่ๆพี่ดูดิเห็นไหมพระเดิมๆนะฮะนี่แล้วคล้องพระสมเด็จแบบนี้นะพี่นะโอ้โหบารมีเกิดเลยแบบนี้นะเห็นไหมครับสวยๆแบบนี้เลยนะฮะสำหรับพระสมเด็จนะครับพี่ๆนะเห็นไหมครับเนื้อแบบแจ่มๆเลยนะฮะ เนื้อแบบแจ่มๆเลยอ่ะอย่าใส่ไว้เหมือนเดิมนะอย่าใส่ไว้เหมือนเดิมนะฮะ ใส่ไว้เหมือนเดิมก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยนะครับให้ชมกันไปเรื่อยๆนะครับนี่นะองค์ที่หนึ่งนะฮะองค์ที่หนึ่งนะครับ 2,000 บาทนะครับ 2,000 บาทนะฮะต่อมาองค์ที่สองนะครับองค์ที่สองนะครับนี่องค์ที่สองนะฮะนี่องค์ที่สองกันมาองค์ที่สองหนักมากนะครับนี่ นะเป็นสร้อยเลสเหมือนกันนะเดี๋ยวผมส่องให้แบบนี้แล้วกันนะครับนี่เห็นไหมครับ นะครับพี่ๆนะใครชื่นชอบนะนี่ผมส่องให้ดูแล้วกันนี่เห็นไหมครับเนื้อหาสวยมากนะครับองค์ที่สองนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่เช่นกันนะฮะใครชอบแบบไหนเห็นมวลสารดำๆไหมขาวๆดำๆซุ้มนะครับซุ้มข้างสวยเดิมมากๆนะครับพี่ๆเห็นไหมครับเนื้อออกเหลืองๆงามๆแบบนี้เลยนะครับเป็นรอบเย็นนะครับวันนี้เป็นรอบเย็นของวันที่2นะครับพฤษภาคมนะครับพี่ๆนะครับแบบนี้เลยใครชื่นชอบสนใจนะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะอย่ารอช้านี่ อ่ะประมาณนี้นะครับพี่ๆประมาณนี้นะฮะสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะครับนี่เลยนะด้านหน้าประมาณนี้เนื้อแบบแจ่มๆเลยนะครับเนื้อแบบโคตรเก่านะผมขยายให้จอยนิดนึงนะนี่เห็นไหมเนื้อแบบโคตรเก่านะครับนี่ยิ่งส่องยิ่งเพลินนะยิ่งส่องยิ่งเพลินนะฮะนี่เห็นไหมครับเนี่ยมีแร่ดอกมะขามด้วยเห็นไหมนะครับองค์ที่สองนะครับเน้นย้ำเป็นองค์ที่สองนะครับด้านหลังพี่ดูด้านหลังนะฮะ นะพี่ดูด้านหลังนะครับนี่ด้านหลังส่องเข้าไปเนี่ยเห็นไหมครับโอ้โหเนื้อฉ่ำมากนะฮะนี่ <coughs> ขยายลงนิดนึง ด้านหลังในเนื้อฉ่ำมากพี่ดูเนี่ยเห็นไหมโอ้โหเดิมๆเลยพี่ดูเห็นไหมนะครับนี่มีแร่มะขามนี่เห็นไหมเม็ดแดงๆนะฮะสวยมากเลยนะฮะพี่ๆนะใครสนใจนะไม่ต้องไปหากรอบใส่ใหม่ไม่ต้องไปหาชุดสร้อยใหม่นะพี่นะนี่เลย 2,000 ต้องบอกเลยว่าโคตรจะคุ้มนะฮะพี่ๆนะโคตรจะคุ้มนะฮะชุดนี้นะครับเป็นรายการที่2นะผมออกให้ดูแล้วกันนะครับเป็นอย่างไรนะฮะนี่นะครับจะเป็นเลสแบบว่าเป็นโซ่นะเป็นโซ่เหลี่ยมนะโซ่ตัดเหลี่ยมอันนี้สวยมากเลยโซ่ตัดเหลี่ยมเนี่ย อันนี้จะเป็นคล้ายๆเหมือนลายคอแบบนี้นะสวยจริงๆนะเห็นไหมครับเนี่ย เป็นลายโซ่ตัดเหลี่ยมนะฮะเป็นลายโซ่ตัดเหลี่ยมสวยมากเลยนะใครชอบโซ่แบบไหนนะหรือว่าใครชอบเลสแบบเมื่อกี้ก็ลองดูนะใครชอบแบบไหนนะชอบแบบเรียบๆหรือว่าชอบแบบโซ่แบบนี้นะฮะนี่นะครับไม่หนักนะครับท้องนะไม่หนักนะฮะนี่นะครับแบบนี้เลยนะใครชื่นชอบนะฮะนี่เห็นไหมสวยๆเลยมาพร้อมสร้อยนะฮะเนี่ยเดิมๆเลยนะพี่ๆนะสำหรับพระสมเด็จผมชอบมากๆเลยองค์นี้นะ นับเนื้อหาค่อนข้างเน่าดีนะฮะองค์นี้นะถือว่า ค่อนข้างสวยเดิมธรรมชาติมากๆนะครับด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี่เห็นไหมครับ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะฮะนี่ นะครับ แบ่งปันกันแบบราคาเบาๆนะฮะย่อมเยามากๆเลยนะครับ วันนี้ก็มีมาแค่4องค์แค่นั้นเองนะครับ5รายการวันนี้ก็ <coughs> ให้ชมกันแบบจุใจกันไปเลยนะ องค์ที่1นะฮะนี่ นะไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบค่อยๆตัดสินใจกันนะฮะเข้ามาชมกันแบบเพลินๆกันได้นะฮะไม่ต้องซื้อหากันก็ได้นะพี่ๆนะครับใครถูกใจแล้วค่อยเช่าหาบูชากันนะฮะนี่อ่ะอันนี้ใส่ไปเหมือนเดิมนะฮะใส่ไปเหมือนเดิมนะฮะนี่นะครับ ใส่เหมือนเดิมนะฮะนี่ ประมาณนี้นะครับพี่ๆนะนี่เลยนะ เป็นชุดพระเก็บสวยมากองค์ที่1ก็สวยองค์ที่2ก็สวยมานะสวยทุกรายการนะฮะวันนี้ต้องบอกสวยทุกรายการนะฮะต่อมาองค์ที่3แล้วกันนะครับ นี่องค์ที่3นะฮะนี่นะครับก็เลทเนี่ยจะเป็นแบบว่าแบบเป็นการแบบตอกลายบ้างเห็นไหมสวยมากเห็นไหมนะครับนี่ผมไม่ชมก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยตัดสินใจซื้อหากันนะ เป็นกรอบทองไมคอนนะฮะเป็นกรอบทองไมคอนนะฮะแบบนี้สวยมากๆเลยนะฮะพี่ๆนะอย่ารอช้านะครับ FC นะครับแบบนี้นะ 2,000 บาทนะครับชุดละ 2,000 บาทนะฮะสำหรับชุดสร้อยนะสมเด็จนะฮะ <coughs> นะครับแต่ถ้าพระปิดตาเป็นสร้อยพวงเนี่ยนะครับผมแบ่งปัน 5,000 บาทนะฮะ นะครับนี่นะจัดไปแล้วกันนะครับพี่ๆนะแบ่งนี้แบ่งปัน <coughs> นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับมวลสารนะครับ เนื้อหาแตกรายงานสวยมาก นะครับ เป็นสมเด็จนะฮะวัดระฆังเป็น EP พิเศษนะฮะพี่ๆเห็นเม็ดแร่ไหม นะครับ EP พิเศษชุดสร้อยนะพร้อมขึ้นคอนะฮะชุดสร้อยพร้อมขึ้นคอ พร้อมออกงาน พร้อมแบบคล้องได้เลยนะฮะพี่ๆนะ ไม่ต้องไปหาชุดสร้อยกันใหม่นะใครไม่มีเวลาใครทำงานหรือว่านะครับใครทำงานอยู่หรือว่าไม่มีเวลาเนี่ยนะครับ สามารถจับจองได้เลยนะพระสวยมากๆชุดละ 2,000 บาทนะครับพี่ๆนะ <coughs> นะครับใครสั่งของเมื่อเช้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ก็อย่าแยกกันนะคนละคลิปไม่เกี่ยวกันนะ นะฮะนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังโอ้โหด้านหลังสวยมากนะครับพี่ๆเนี่ยเห็นไหมครับ เนื้อหาเนี่ยจี๊ดจ๊าดมากๆนะครับ FC นะถ้าหากใครชอบเนี่ยเดี๋ยวผมเอาขึ้นมาไลฟ์ให้ดูกันใหม่นะฮะ นะครับเผื่อผมไปค้นๆเจอนะ เป็นพระที่ผมเก็บเยอะมากนะฮะ นะครับ บ้านเฮียท่านนี้นะครับเขาเก็บเยอะมากนะเป็นอากงนะอากงกับอาม่าสองท่านนะครับเขาบอกว่าสมัยก่อนเนี่ยนะฮะ นะครับ บ้านอากงอาม่าเนี่ยไม่ใช่แบบนี้นะครับ บ้านเขาอยู่ริมคลองเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าไม่สมัยเนี้ยไม่ใช่เดินทางง่ายเหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนใช้เรือ นะฮะอยู่แถววัดระฆังนะฮะก็แบบว่า ได้เนี่ยได้มาเพราะว่าตอนบิณฑบาตหรือว่าสมเด็จโตท่านนะครับ เหมือนแบบว่าเรี่ยรายเข้าป่าพระป่าพวกอะไรอย่างงี้นะครับ ก็แจกพระนะทำเป็นแบบกระด้งแบบนี้แล้วก็แจกตามแบบกดใหม่ๆก็กดไปเรื่อยๆกดพอเต็มกระด้งก็เอาออกไปแจกนะออกแจกลูกศิษย์ลูกหานะฮะเขาบอกว่า <coughs> อย่างเขาบอกว่า นะฮะสมเด็จโตพูดคำนึงว่าเขาบอกว่านั้นตอนนั้นนะครับเขาบอกว่า <coughs> เล่ากันมารุ่นสู่รุ่น บอกว่า ไม่เก็บวันนี้วันหน้าไม่มีแล้วนะจ๊ะ เขาบอกอย่างนั้นนะฮะพี่ๆนะลองดูนะครับนี่วัดระฆังอันนี้เป็นองค์ที่3เนื้อสวยมากๆนะครับพี่ๆนะเนื้อสวยมากๆนะครับพี่ๆลองดูนะฮะเนี่ยแบบนี้นะครับนี่นะครับแบบนี้เลยนะเป็นทองไมครอนนะฮะสวยเดิมพร้อมขึ้นคอเลยนะฮะนะครับแบบนี้ชุดนี้นะ 2,000 บาทราคาผมบอกว่าไม่แพงนะฮะเนี่ยน่าใช้มากๆนะเนื้อหาสวยนะครับมองไกลๆเนี่ยใครไม่รู้ก็บอกว่าทองนะฮะใครไม่รู้ก็มองว่าทองนะพี่ๆนะครับแบบนี้นะครับเป็นเรียกทองไมครอนนะครับไม่ใช่ทองแท้นะไม่ใช่ทองแท้นะเป็นทองไมครอนนะพี่นะเป็นทองไมครอนนะฮะนี่เลยนะแบบนี้เลยนะสนใจติดต่อเข้ามาได้เลยนะผมแบ่งปันสมาชิกแล้วกันนะฮะนี่แม่สวยๆเลยนะนี่โอ้โหมวลสารแน่นเปี้ย <coughs> นะครับสวยๆเลยนะพร้อมของนะ <coughs> พร้อมใช้นะพอใส่กรอบแบบนี้แล้วมันขึ้นดีนะองค์นี้นะพระมันขึ้นดีนะฮะเนี่ยนะฮะสวยๆเลยนะครับใครชอบนะแบ่งปันกันได้ นะไม่แพงนะราคานี้นะครับมาเร็วไปเร็วนะช่วงเย็นนะไม่ได้มีมาบ่อยๆนะใครเห็นไวใครเห็นก่อนก็ได้ก่อนไปนะโชคดีไปนะพี่นะสร้อยเนี่ยก็ประมาณนี้นะฮะสร้อยในประมาณนี้ลายก็จะประมาณนี้เลยนะฮะนี่ ลายก็จะประมาณนี้นะฮะนี่เห็นไหมสวยนะฮะเห็นไหมครับนี่คล้องแบบนี้เลยนะฮะ สวยมากสวยมากนะครับนี่แบบนี้ถ้าคล้องก็น่าจะอยู่ประมาณแบบนี้นะ ไม่บาดคอไม่เจ็บคอนะเป็นแบบลายแบนๆนะลายแบนๆเนี่ยประมาณนี้ลายแบนๆประมาณนี้เห็นไหมนี่ นะฮะสวยมากๆนะครับแบบนี้นะ 2,000 บาทนะฮะองค์นี้นะองค์ที่3นะครับ <coughs> นะครับองค์ที่3นะฮะพี่ๆนะลองดูนะผมได้มาบ่อยๆก็มันไม่ค่อยได้เจอกันนะนี่อันนี้เป็นลายไทยเลยลายเหมือนทองแบบประเทศไทยเมื่อกี้ลายอิตาลีนะอันนี้ลายเหมือนทั่วไปนะลายที่เราซื้อทั่วไปนะครับลายที่เราซื้อทั่วไปเนี่ยลองเทียบกันดิทองแท้กับทองจริงไม่เหมือนกันนะผมต้อง <laughs> นะครับสวยมากนะพี่นะอันนี้ทองแท้เนี่ยลายเดียวกันเนี่ยผมก็ใช้อยู่นะแต่ว่าผมเป็นทองแท้นะนี่ มันไม่เหมือนกันเห็นไหมนะไม่เหมือนกันเนี่ยอันนี้ลายทองอันนี้ทองแท้นะเนี่ยอันนี้ทองแท้เนี่ยอันนี้ทองแท้นะแต่อันนี้ทองไมครอนนะไม่ใช่ทองแท้นะครับต้องบอกก่อนว่าราคานี้ทองแท้ไม่ได้นะพี่ <laughs> นะครับนี่อย่างเส้นนี้ผมซื้อมาแสนกว่าเนี่ยเส้นนี้ซื้อมาแสนกว่าบาทละ50,000 กว่าเนี่ยอันนี้2 บาทนะผมซื้อมาแสนกว่านะฮะพี่ดูเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะสีไม่เหมือนกันนะฮะ แต่สีมันคล้ายๆกันนะครับพี่ๆนะนับใครไม่รู้ก็คิดว่าเป็นทองนะต้องบอกเลยนะครับแต่บอกเลยว่าองค์เนี้ยนะเป็นเส้นเนี้ยจะเป็นสร้อยทองไมครอนนะเป็นทองแบบชุบทองนะไม่ใช่ทองแท้นะต้องบอกก่อนนะเดี๋ยวไปแจ้งตำรวจจับอีกไม่ได้นะพี่แบบนี้นะถือว่าผมบอกแบบครบถ้วนแล้วนะฟังให้ดีนะราคา 2,000 บาทเนี่ยนะครับไม่ใช่ทองแท้นะเป็นทองไมครอนนะครับพี่ๆนะเป็นทองไมครอนนะครับพี่ดูเนื้อหาเดองค์นี้นะเห็นไหมเนื้อหานี่โคตรจี๊ดเลยพี่ดูเด็ดวัดระฆังพิมพ์ใหญ่เล็กเกตทะลุซุ้มด้วยพี่ดูเนี่ยเห็นไหมเกตทะลุซุ้มขึ้นไปได้ไหมโอ้โหจี๊ดมากแล้วเนื้อหานี่เน่ามากองค์นี้นะ เนื้อหานี่เน่าสุดใจเลยพี่ดูดินะเนื้อหานี่เน่าสุดใจเลยพี่ดูดิโอ้โหดูดิไหม นะสมเด็จวัดระฆังนะฮะพิมพ์ใหญ่แล้วพี่ดูมวลสารเขียวๆนะฮะพี่ๆดูนะครับ แบบนี้นะฮะพี่ๆลองดูนะฮะลองดูนะฮะนี่โอ้โหจี๊ดมากจี๊ดมากนะครับ แบบนี้จี๊ดมากนะครับ เห็นแล้วแบบอดใจไม่ได้นะครับ ราคา 2,000 บาทนะครับ เป็นองค์ที่4นะฮะองค์นี้นะเป็นองค์ที่4นะฮะมีมา4องค์นะ สมเด็จนะครับ มีเท่านี้นะฮะพี่ๆนะลองดูนะฮะ นี่นะครับ องค์ละ 2,000 บาทนะครับ มีมา4องค์นะเหมายกได้เลยนะ เหมายกได้เลยนะพี่นะ2 4 6 8,000นะเหมายกได้เลยนะพี่ๆนะครับ 8,000นะสมเด็จนะเหมายกได้เลยนะ ราคานี้ถือว่าไม่แพงนะสวยมากสวยมากนะฮะนี่เอาไปเก็บสะสมกันเห็นไหมดูดิเม็ดลงเม็ดแร่รอยแตกรายงาต่างๆโอ้โห พระองค์นี้นะครับ มีเสน่ห์ <coughs> มีเสน่ห์นะผมบอกเลยนะนี่ สร้อยก็ลายประมาณนี้นี่ นะใครสนใจนะพร้อมขึ้นคอเลยสบายๆนะพี่ แบบนี้นะผมบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้ว นะฮะหาที่ไหนไม่ได้แล้วผมเอาใส่นี่เหมือนเดิมก่อน <coughs> นะครับเดี๋ยวจะค่อยเอาใส่แล้วกันนะมันใส่ยากเหลือเกินเนี่ยมันงอตรงนี้มันไม่อ่อนเหมือนลายอิตาลี อ้าว นะมันไม่อ่อนเหมือนลายอิตาลีนะพี่ๆนะไม่เหมือนกัน <laughs> ยากลำบากนิดนึงลำบากยากเข็นเหลือเกิน อ่ะอันนี้ใส่เหมือนเดิมก่อนจะได้ดูสวยๆนี่อ่ะแบบนี้แล้วกันมาแค่นี้ได้แค่นี้ได้แค่นี้ นี่เห็นไหมสวยไหมสวยไหมนะฮะ นี่นะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ได้มา4องค์นะฮะ <coughs> นะครับ องค์ที่1ที่2ที่3ที่4นะฮะแล้วก็ชุดสร้อย 5,000นะครับวันนี้องค์ละ 2,000นะพี่นะองค์ละ 2,000นะฮะใครชอบองค์ไหนนะ1 2 3 4นะฮะหรือว่าชอบชุดสร้อยก็ได้นะพี่ๆนะชุดสร้อยก็สวยนะฮะพี่ๆนะเห็นไหมชุดสร้อยก็สวยนะชุดสร้อยก็ราคา 5,000 บาทนะมี15องค์นะฮะวันนี้โคตรจะคุ้มค่านะฮะใครสนใจรายการไหนก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับเป็นรายการชุดสร้อยนะครับสวยๆเลยนะครับติดต่อเข้ามาช่องทางนี้ได้เลยนะฮะช่องคนรักพระเครื่องนะครับสนใจติดต่อนะฮะ ID Line 0972062344นะครับหรือว่าโทรเข้ามานะครับ091นะครับ752และ1784ได้เลยนะฮะมีบริการเก็บเงินปลายทางพี่ๆเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านถึงหน้าบ้านเลยหากใครชื่นชอบใครสนใจรายการไหนอย่างไรนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆนะวันนี้ทางเราคนรักพระเครื่องต้องขอกราบลาสมาชิกทุกท่านไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม